เออพอแล้วปะ
อ๋อพอแล้วงามแต่นี้ไป
โยกเมื่อสิแวะตลาดก่อน แบกขาย
เงินเฮ็ดกรรมขายเนาะ
กำขายกำละสองพันสามพันโอ้ยห้าพันบ่ได้ก็ขายในตลาดนะขอยชื่ออะ
แม่น
กำละหาพัน
ฮุกอยู่บ่คอนี่อาบน้ำนะ ฮะ
ให้กวัก บ่เอาไว้ให้ปะ ยำกินรถ
หมดว่าน้ำคอพะนะ แม่น
เอาไม่
เดี๋ยวหมด
เอาไหม
อ่าให้อันใดอุพุดห่อหนึงแล้วก็ให้น้องสีใส่ห่อหนึงค่ะ
บ่ลิ้นเลย
ไปทางไหนล่ะ
ปันกันพูดห่อแล้วแต่
เออ
โดย ถุงยางค่อยคอ
พี่จ้าเอามากินอยู่ค่ะ
เนี่ยเอาโอเค
เอาทุกอย่าง
ตัวนี้
ทักทายกับสบายดีทั้งสองแม่น้องน้ำพิงเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้
เอาอย่างนั้นน่ะ
น้องน้องสาวเพิ่นว่าเก็บผักมีขาว มากระตาเอ้ยสิวมา
ตั้งไว้ก็ได้ ตั้งไว้กัน
อืม ก็หลายเติบได้บนเราเนี่ย
อืม ยิ้มหนึ่งนะ
อืม รอได้อีกหนึ่งก็ต้องไอ้ลูกหลายช่วยน้ำเป็นหลายชุด
อืมต้องให้ลูกกินยิ้มก่อนแล้ววะ
อืม พอแล้วกันเนาะชีวิตของเรายังก็ยังนั่น
แล้วกันเนาะลำบาก
สู่ชีวิต ลูกหลายบัด
ก็มา
ใหญ่พุ่นได้สิสำบาย
แม่น
ก็ได้ใหญ่มากก็ขึ้นกับคนว่าสิเป็นแบบไร
อืม
เนาะใหญ่มากแบบนี้มา
เลี้ยงเลี้ยงไงแล้วแล้วแต่เขาจะเป็นเท่านั้น
อ่าได้ไงได้โตแต่ใจเขาเลี้ยงบ่ได้คือมันว่าได้ ปะเนาะ ปะลงเนาะ
ปะโลดลงหัน
ปะบ่
ปะลงหันโลด
พวกเราได้ทำไมพวกเราพวกอ้ายแลนผู้
ไปบ่ ปะ
ปะ
ปะสิใส่นะ บ่
ปะ ปะนั่ง
อืม ปะโลดปะโลด
งามอีเนาะ โอ้ไก่สีอันนั้นนั่นมา ไอ้
ผมมาเอาใจเนาะ
กินกับลาบซีด อ่ะ
มันเป็น
จะหิวเลย
เป็นป่าเป็นอะไรมันดีนะ
อืม
หั่นหั่นพันเลย
หั่นหั่น อีหยังน่ะหั่นหั่น เว้ย บ่ต้องว่าว่าบ้านใดเขาฮู้เบิดเลยสำเนียงบ้าน
ฟังเสียงนี่ก็แม่น
เออ แค่แค่ฟังเสียงเขาก็ฮู้เลยว่าสำเนียง อันนังนี่ รถรถรถไถนากับรถไถนา มันยังเคยเล่นมาล่มให้บ่
ไหน
โอ้โหเห็นแต่หัวริบริบริบไป เฮ้ยเพื่อนนะ <laughs> เอิ้นเขาเป็นนักเลงอีกแล้วเฮ้ย เออบางช่วงคนชิมลงน้ำบ่บ่ลงเนาะสีใสเนาะ
มันก็ลง
ยากบ่
เออ
แม่อยากลูกอยาก
นับน้ำมันน้ำนั่น
น้ำในเคลื่อนก็ดิ่นดีใช่ดิ
คุณป้าเอาต้นนี้ก็จะพ่อไปกันเลย
ว้าผุนมันในเราอยู่ล่อมาแล้วปุ๊ ไว้ดีได้เรานะ ย่างปุ๊ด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 
คนได้ไม่แต่ยอดใหญ่ๆ
เออ
ไปหันนี่นี่ ไปวันไรเพิ่นเอาหมด
เออ
เออปกล้าตามดังล็อกอันนี้ว่าอยู่ย่างไว้ใช่ คิดเบิ่งแล้วย่างเมื่อหาแม่แล้วได้เนาะ
เนาะ
ข้อเดียว
เปิดอุ้มลูกอีกไหน
อืม
มื้อนั้นเขา เข้าไปหาน้องแต๋วนั่นเห็นบ่
ฮะ
แล้วอุ้มลูกเข้าไปมื้อนั้นนะ
โอ้
เบิ่ง เข้าไปเบิ่งฮะ
เอ้ยเอ้ยก้มเอ้ยก้มบัดเดียวนึงง่วงวงมานี่เราฮอดพุ่นเลย ข้ามทางถนนเลย
สัตว์วิ่งวิ่งไป โอ้ไวเลยล่ะเนี่ย
อ่า เนาะ นี่ก็ยังอยู่ ส่วนของเอ้ยพุทธให้พี่น้องเลย
ดีใช่ แม่ยังนี่
อันนังนี่เพื่อนได้เนาะ
อีนั้นนี่ ดีใช่
ประตูน่ะสอนคือ
ไม่เสียวนี่มันเนี่ย อ่านี่ให้สีใช้เบิ่งไหม สีใช้ ไหน อีนั้นนี่ นี่นี่
นี่
อีนั้นนี่
มีจะไปจับและกัด กัด
เอาวะกินข้าวเมกเลยทางนี้
แม่น้อยกินแล้ว
กินข้าวเมกเลยทางนี้
เออพอแล้วปะ
อ๋อพอแล้วงามแค่นี้ไป
โยกเมื่อสิไปตลาดก่อน ไปขาย
ไป เดินเฮ็ดกำขายเนาะ
กำขายกำละสองพันสามพันโอ้ยห้าพันบ่ได้ก็ขายในตลาดนะขอยชื่ออะ
แม่
กำละห้าพัน
มีลายโพด
หิว หิวกระเตาะปานนั้น
หืม
มีสีป่ะ
มันคันมันดิ
เนาะ
เนี่ยสีเรามักมังมีอยู่แล้วติ
เห็นบ่ ซื้ออัน พักที่มีกับข่อยบ่
ฮะ ขายยัง เออขายยังขายยังมาจะชื่อชาดิขายยังขายเอาขายขอชื่อนะ เดี๋ยวเพชรช่องรุดก้นน้ำเต้เจ้ากะ
เราเรียนแบบว่าเตียงได้แบบนี้เนาะ
เห็นว่าบุญสารวัตรอะไรเมียเราฉินเกะไปง่าย ต้องเห็นน้องแต้วให้น้องแต้วเฮ็ด
แม่นแหละ
เจ้าต้องส่งรุดน้ำพร้อมเลย
มาแล้วอะไรวะ
<laughs> นี่เล่นมาก็เล่นเบอร์เนาะสิใช่เนาะ ต้องพูดเหมือนผิกเราเนาะ วงคือจะบ่งามแต่งาม อืม
ผมดีแล้วมันจะได้
ไป เรียบร้อยแล้วบอกไอ้พุทธ
เรียบร้อยแล้วเรา
อืม
ไว้ปัดปัดปัดเลย
ปัดเลยดิ อันนี้เฮ็ดชีนบ่แตวเฮ็ดที่เพิ่นย่างกินนะแม่นบ่
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
จะจักบ่เฮ็ดชีน ที่ว่าเพิ่นย่างกินน่ะนะ
เฮ็ดชิ้นมันสิเป็นสีดำ
เอ
อืม
อ
บ่แม่นอันนี้น่ะ
หอมตลอดหอม
จะแม่นบ่แม่นเนาะ แล้วต้องน้ำฝนบ่กิน
อืม นั่น
เพราะข่อยบ่ได้สังเกตเลยพุทธว่ามันมีไฟฟ้าบ่
เอ้า สายหยังสั่น โอ้โซลาร์เซลล์
ซะ อืม
โอ้หลักไฟฟ้าอ้อมหน้าอ้อมหลังเราอยู่
สสำหรับมีเงินกับตอนนี้เนาะ
ฮะ
ตอนนี้บ่ ตอนนี้ได้มาเนี่ยบ่
บ่มีบ่แม่น
บ่ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินเข้าอะเนาะ
แม่นถ้าถ้ามีเงินกันแล้วก็ตอนนี้นี่
ตอนนี้มานี่ อ่า
แต่ว่า ลักไฟอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่แต่เรายังบ่มีเนาะ
โอ้ย เราเราบอกเออ มันจะว่าเขาสิกินแล้วก็ยังสิบ่มีแล้วเราสิว่าแหละ
อืม
<sighs> เมื่อยเมื่อย ยามนี่ก็เมื่อย
อืม โอ้ย
หมดแดง
เหนือกันน่ะ
หมดแดง
ขอโทษแตน
ออกแล้ว บอ
อืม กูไปเอาขนมไปแล้วเอาถุงขนมมาใส่ผักขมิก
เรียบร้อยแล้วมันอยู่ในรถ
อยู่แหละ โอ
อ่ะเครื่องระเบิดก็คือวางในลมนั่นแหละเอาลงมาแล้วระเบิดกันเลย
้ ลงมาแล้วบ่
เอาลงมาแล้ว
โอ้
ฟ้าอะไรมันเป็นของเฮา ทุกอย่าง
เอาแม่ลงมาสองแล้วได้ยันบ่พอกัน ขนม มาดูให้หลาน
ฝากมาชงว่า
สิเมื่อบ่เอายังเมื่อแล้วก็ยังเมื่อเขาเมื่อยก่อน
เล็กเล็กหน่อยได้คน
อืม หลังเช้าเมื่อก็เนาะสิใช่ ทำสิเมื่อกันเนาะ หอบเลยป่านะ
ทางนี้เด็ก อืม ได้ลี
อืม เป่าเป่าดูเป่าดูเป่าปิดปิดดู อืม
เอาก่อน
ฮุกอยู่บ่คอนี่อาบน้ำนะ ฮะ
ให้กว่า บ่เอาไว้ให้ปะ ยำมันกินรถ
หมดว่าน้ำคอพะนะ
อืม
แม่น เดี๋ยวหมด
เอาไหม
อ่าให้อะไรอุพุดห่อหนึงแล้วก็ให้น้องสีใส่ห่อหนึงค่ะ
บ่ลิ้นจ้ะ
ไปทางไหนล่ะ
ปันกันพูดห่อแล้วแต่
เออ
โดย ถุงยางค่อยคอ
พี่จ้าเอามากินอยู่เพื่อน
เนี่ยเอาโอเค
เอาทุกอย่างจำมา
ตัวนี้เอาใส่นี่
ไอ้น้องแต๋วใส่ให้
เนี่ยนี่แซวใส่นี่ปักนี่
เดี๋ยวเอา
นี่
บ่ได้แบ่งไว้บ่แต่แบ่งไว้เมื่อไว้กินเฮือน ไม่กินกับลาบนู่นลาบนี่
บ่
กระปนกบปนเขียด
ผักอยู่สวนก็มีอยู่ ขี้เล็กขี้เล็กตอนนั้นก็พอแห้งแล้ว
มียังในสวนตัวนะ บ่ได้สังเกตลายแล้วเมื่อได้สวนตัวนะมีหยังมีหยังเกิดอยู่บ่
ก็ไปสำรวจเบิ่ง
ไปสำรวจเบิ่ง
เดี๋ยวไอ้ เอาเลย
บ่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 เฮ็ดเอาไว้บ่แต้วใบเอิ้นเอ้ยพูดเอาแกงชูลูกกินซะ
นั่นมึงบ่แกง
อืม
ไปชูเอ้ยเราแกงให้เราแกงชูลูกชูเต้ากิน
ไม่มือยัง ไม่มือยัง
อิ่มแล้วนะ
อะไร
ก็ไปช่างเขาละอยู่นี่
เอ้ยบ่ให้มือ
เออ
ตอนหอตอนแรก
คำแล้วจะคำแล้วจะชิมเมื่อชง
ทำก็
ยังมือเอง
กินมัน
โอ้ย
แล้วก็เหมือนเราอยู่เลยเรา
เออ
จะมีหมู่นะ
เด็กน้อยสองคนนั่นแหละเอามานะ
เป็นยันลอกลานฮะ
ได้บอกไม่ตู้อยู่บ่เอามานะ
บอกเพิ่นว่ามาลงวัด
ลงวัดจุนคำแล้วให้ได้เนาะเหมือนเมื่อเนาะ
ของแล้ว
คองเออข่าวก้อนได้เอ้ยชิมส่งดอก ข่าวอะไรจังอันนั้นเมื่อเมื่ออื่นมื่นมาใหม่จังมาลิ้นอย่านาไม่ตู้คลองกันละสองคนน่ะ มันหนาแล้วบ่ให้มานำได้บ่น่ะ เนาะ
ได้
อืม มาบ่ได้เอิด
กันอยู่เพื่อนจ้ะ
อืม ผู้น้อยนี่หู้เลยหัวละพาดพื้นเมื่อกี้นี่ไปแห้งเลยพูดเลย ยังบ่หายอยู่เนี่ย เนาะ
กับลูกสนามพลนี่
อืม อืม
สำได้สำนึงบ่ให้
แต่ว่าผู้นี้สิฮู้กว่า
บ่กว่า
ฮู้กว่าผู้นี้เพราะว่าตอนนั้นได้ยินแต่เสียงไห้อะนะ
อัน
แกกรีดไหนกรีด เนาะ ไม่ใช่สบู่น้ำเมื่อแกง
ลูกกินไหมขนมไหนเอ้า
ไปเราตอนใดแกงชูลูกชูเต้ากิน เฮาพอได้กินอยู่เฮานะ อืม งามจับ
อ่อนอ่อน
อืมแกง ใส่มองบวบจักหน่อยเนาะแมงบวบ จะน้ำยานาง
แม่นางก็มีนะ เอามาได้เพิ่นชัดแต่เมื่อวาน
อืมเจ้าเมื่อพูดว่าว่านี่
ส่งน้อง
มาส่ง เออเจ้าขึ้นมาย่างมาเอง
บอก
อ๋อ
<laughs>
แกะไปส่ง
<laughs> น้องว่าอย่าพาได้อย่าพาเมื่อเด้อเอ้ยเขาเฮือนก่อนเอาเขามียังในเฮือนนี่ฮะ เขาน้องเขาเขาอย่าพาเมื่อได้เอ้ยล็อกประตูก่อนได้อ๋อต่อ
โอ้เจ้าเมื่อชงแล้วเพิ่นว่าว่าบ่ให้พาเมื่
อย่าให้เมื่อมาเข้าเมื่อ
อย่านว่าแต่
ให้เอ้ยเข้าในเฮือนก่อนอยู่ข้างกลางบ้านก่อนในข้างในคุณ
อ
ยังมาให้เมื่
ให้เอื้อย
ื
อ
สำรวจเบิ่งก่อน
ม
สำรวจมียังแน่
เอากับบ่ฮู้เนาะ
ในคิดเอ้ยหันเอ้ยว่ายายบ่นอนเป็นยังเนาะ
จะนอนอยู่ไสค่ะ
นอนข้างหน้า
นอนอยู่ห้อง
นอนห้องทางในพุ่นเฮ้ย
เออ
ยายห้องนอนตัวเก็บเครื่องนะ
อันนั้นแหละเอ้ยคิดเมื่อวานนี่หันว่า
อืมตัวนี้เพราะว่ามันประตูมันเขาอันปองเยี่ยมมันก็งัดง่ายแน่ เออก็ตามใจเจ้านอนตัวใดมันเคยนอนหม่องใดก็คือนอนหม่องนั้น
เอาลองเบิ่ง
ว่าสิเปลี่ยนห้องอยู่
อืม
ว่าว่าสิเปลี่ยนห้อง
ลองเบิ่งเอ้ยว่านะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นห้องเก็บของกันแล้วแต่เลยว่าไปนอนห้องนี้เบิ่ง ว่านอนคืนนี้ว่า ฝันร้ายฝันดีน่ะ
แต่ดีแต่ว่าเฮือนน้องแตวหั่นมีกุญจกกุญแจล็อกจับเจือแหละแล้วก็ห้องนอนห้องน้ำอยู่ในแหละ เนาะถ้าว่านั้นมันก็สิอันตราย เรื่อง
พยายามนะนะอย่างนี้
ตู้ตั้งแหละ แต่ประตูก็โอ้ยว่าสิเข้าประตูมันได้เฮาเอิ้นจับผ้าจับมีดไปถ่าได้
มีดตัวยาวๆหั่นแหละ
หึ
เออมีดตัวยาวๆหั่นแหละบ่เตียงมาสิเนาะ
มีตัวเหี้ย
ตัวทางหญ้ายาวๆ
เออ
โอ้ยผู้ชายถ้าบ่ฮู้บ่ฮู้จุดอ่อนเขาก็
ไป
ตายคือเก่า อย่าฮู้ว่าเขาเฮ็ดไปได้ประมาณเอ้ยเห็นในโทรศัพท์มันนะในในโทรทัศน์
แม่น อืม
คือผู้ชายเฮ็ดคอแบบนี้จะอยู่ทางหน้าบ่เฮ็ดไปได้แบบนี้เขาผู้ชายบีบคอแบบนี้เฮ็ดไปได้
อืม
ฮู้แล้วของเคย
น่ะ ลบตัวนี้
อืม
สมมุติว่าคอเขาบีบคอเขาให้ล็อกตัวนี้แล้วก็จับแขนมันดึงขึ้นแล้วก็ลบลบอยู่เบื้องหลังเขาคน
อืม โหเราฮู้เราสอนวิธี
อ้าว ทีนี้ถ้าเอ้ยอยากชูผู้ชายเขาชูแบบนี้
ให้เวลาก็วน
ให้แบบนี้บ่ได้ปาดคอกันเลยแบบนี้
เอ่อ
ก็จับมีดเมื่อมีดอยู่มันนี่ก็จับแขนเขานี่พยายามเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมาทางนี้
มาทางมาทางล่ามมันพี่ติ
มาทางที่แค่เขา โดยมาทางนี้เลย
เอ่อ
เอาหัวชดรถแบบนี้ข้างหลังเขารถมันจับแขนเขานี่ เบื้องอยู่เบื้องหลังเลย
อ
อ้าว
ืม
พวกทีมงานพวกอันนั้นเขาบอกกันนะในโทรทัศน์นั้น เออ
จำเด้อแตวเด้อ
ชู
อืม
อย่าเดินหน้าถอยหลังเขา อยู่ทางที่แห่เขาหันผู้ชาย จับแขนเขาขับ แขนผู้ชายนี่ จับมันก็ลีนี่ก็หักคือหักรถผู้ชายถ้าจับลายมือก็ไม่ได้อีกถ้าจับมือเดียวนะเอาอยู่รถผู้ชาย
อืม
มือใหญ่ก็ได้มือตัวนี้ก็ได้ ไอ้จับไปทำนี่เขาดึงได้มือเดียวนี่ เฮ้ จะหักให้ทิพย์ให้รถนี่ หักคือหักรถมือเขา
ฉุดเราเด้อจำไปเด้อ
มือเดียวนี่เขาชูไม่ได้ผู้ชาย
เอ่อ
มือเดียวเอาตัวใดก็ได้ ถ้าจับลายมือ เขาแหงได้ผู้ชายถ้ามือเดียวนี่
อืม
แหงอยู่แต่ก็ยังเจ็บเขายังเจ็บอยู่
ในประเทศใจน้องนะในในในแต้วในประเทศใจน้องนะ
นั่นแหละ
เฮ้ย
แต่เขาก็ลองชูเบิ้ง
นี่คือบอกกันนะป้องกันไว้เพื่อมันเป็นเนาะ
เมื่อย อ่าเพื่อฉุกเฉิน
ตัวฉุกเฉิน เผชิญหาเขาปิดปากก่อน
โอ
เฮ็ดนะเฮ็ด้
ย
อืม
นั่ง
หนังกับแมวนี่มักขนาด
มัก
ฮ่าเด้อ ห่อนหอยพี่น้องเอ้ยคือว่าบดอยู่ย่างกินนี่เหือแตกเหือแตน อ่ะ
เอาคน
อืม เอา คนแต่ว่ามื้อนี้หันไข่แน่มื้อนี้ฝนบ่ตก โอ้ว่าน่ะหนึ่งอยู่นอกพี่พุดเขานำจำปา
ใหม่นะเนี่ยใหม่
อืมไม่ฟื้นไม่ยัง
ใหม่คนนั้นแหละ
อันนี้ปลาซ่าบ่
เลยไปกกไม้ลายๆพุ่นลงไปข้างในอีก อันนี้ประมาณนี่เขาขายนี่เขา
อ๋อ
จะขายดินนี่ครับมา
โอ้หรือว่าปลาซ่าจอดรถมื้อนั้นบอกตัวว่าทองมีว่า
บอกว่า บ่เป็นไร
ปลาซ่าว่ะ
จอดได้พูนภาษา กกไม้ใหญ่ๆตัวนั้นชูงไปยับไปข้างในอีก
อืม
ประมาณประชาเขาจอดได้แต่ พอเขาจะขายดินแล้วนี่ฮะ
อ๋อ
เม็ดเท่าไรเม็ดละ เท่าไรเขาว่า ลมหลังหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าแสนบาทเขาจะ
ปาโต
อันนี้เขาขายแต่เป็นนั้นเฮ้ยเรื่องเงินแสนเช้าวันนี้เขาเอาแล้วหมดเขาเอาราคา สองสามแสนสี่แสนห้าแสน
ดมเฮือนหลังหนึ่งสี่ห้าแสนบาท
เออ
เอาเงินมาแต่ใช้นี่จะได้เฮือนหน้าทางเนาะ
เขาขายได้เขาเขาจะขายหมดดินเขาหมดนะ
อืม ลิงคนในบ้านนี่บ่
โดย
อ๋อ
ให้ที่ฉันทางนี้แหละนะ
โอ้ย แพงพอแล้วเนาะ
โดย
เอาเรื่องพอแล้ว โอ้ สิใช้สิเมื่อบ่หาม สิเมื่อเฮือนเจ้าบ่ เมื่อบ่
เมื่อบ่
เออ โดยแล้วว่ะ
เลย เลยเบิ่ง
เมื่อบ่
เลยเบิ่งลูก เลยสิ เลยสิ
หา เฮ้ยอย่าอย่าแตวเอ้ย
มีโมเดลไหนเด่นก็แม่ได้ป่ะเนี่ย
แอลหน่อย
อ่า
ล็อกเพื่อนไว้แล้ว
พอแล้ว ประเด็นกับลูกสาวน้ำฝนพอแล้ว
ล็อกเพื่อนไว้แล้ว
ปัดเทอว่าปัดเทอมันแดนป้าคนปัดเทอ
เสียงไง
กินแม่ขนมเนี่ยอย่าเฮ็ดไปเฮ็ดป้าน่ะ
ของป้าหันมาให้ป้าเอาไว้ไป
อืมให้ป้าแกงช่วยกินป้า จะอยู่กินแกงเฮ็ดมันป้ากันบ่
บ่
เอาแม่เอาแม่พูดได้มุนด้วยค่ะ
เอาแตะเครื่องมาแคบบริถือ
คัก ไปสไปเตรียมมาเดี๋ยวสิเอื้อยสิเดินมาส่งป้าพอวัดเมื่อวัดย่างเมื่อเนาะ อืมจิบเข่ามาลงสังหัน อืม อ่าพอดีทางน้องเพิ่นก็สิ เข้าบ้านได้สิเมื่อส่งเพิ่น อ๋อ เบิ่ง คันไหลแล้วก็เนาะเฮ็ดแบบชั่วแบบเอารถเข้าเลยนี่ อืม เป็นห้องน้ำ อันนี้ก็ โอ้ หอมปรุงปรุงป่วยบาดนี้
ทำไม
ใครว่ามันมีเอื้อย มีเอื้อยเมื่อนำ
แล้ว
ปลาโทษ
อ้าหมดอันนี้
หมดคันบ่
หมดคิ้ว
ต้องเฮ็ดนั่นห้อยได้
อืม
ต้องเอาน้ำใช้แล้วก็ยังบ่ออก
แม่ตู้คอยทางอยู่เป็นยังลูกนะสินเคสแบบนั้นนะ บ่
เอาไว้ อะไรเอาด้วยจะไปมาหมด เออจะลังเอาด้วยอะไรเอาด้วยมา
น่ะ
สบู่ เตรียมเลยนะเตรียมย้ายบ้านได้ได้เนาะแบบคำอยู่ใส่นอนอยู่ใส่นอนอยู่ใส่ก็ได้
บริษัทเครื่องนุ่งเมื่อวานนี่แหละเอามา
อืม
แฟบบริมา
จ้าบ่มี เรา
ผมไล่ไปแต่ห้านข้าเขาได้แฟบว่ะ
นอนวันนั้นจนบ่ได้บ่ได้อาบน้ำ
สาธุ
ไปหาน้ำใหม่เมื่อวานได้ ชอบเพิ่มชอบหนึ่งเพิ่มหนึ่งน้ำใหม่
พอดีได้สามสิบหกทง
อืม ตั้งแต่เอาเมื่อเฮ็ดอยู่เพื่อนพุ่นบ่
หมอเห็ดเอาไว้ให้แบบ
เฮ็ดอันนี้
อ๋อ เฮ็ดได้หนึ่งอ่ะบ่
ต้มใส่หม้อ
ต้มสมอก่อน
ต้มเธอหนึ่งสิบหกทง
อืม
สิบหกสิบสาม
สิบหกสิบไป
แล้วก็เรามาถึงแล้วกันนะคะ
อ๋อตัว
อู้ชมงามค่ะ
ตู้นั่น เออเขาจะลงในนี้
มันจะเอาโลกนี่บ่
หาทาง
ดีไงแม่เอ้ยบอกเพิ่นได้ เพิ่นว่าเพิ่นสิเพิ่นสิกลับรถ
คือ โอ้ยพอได้คนมา
เขาชื่อทาน
<laughs>
อันละหมื่นพุ่นใดอันนี้ไหน
หมดดอก
กลัวอีกได้หมื่นนะ
ยังกลัวอยู่
เพราะว่า
เราแต่เห็นเราก็บุญตาเอาแล้ว
อืม <laughs> ไปไปไปฉัน
ไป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 เด็กน้อย
ไปทีมงานชาวแตว
ตาเด้อ
อ่าลงไว้
ไป
งานแถว
ทีมงานชาวแตวเฮ้ยน้ำบุเมื่อนะบ่เมื่อเลยพูดเลย
เฮ้ยแพ้ เอามาแล้วบ่
โดยโดยอ่ะสบายดีเด้อโดย
ตาแพ้ใหญ่เจ้า
ไปอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
โดยโดยโดย
เลย
ไป
เมื่อนะพ่อ
โอ้
เอาไปขายไป
ไปเฮ็ดทานต่อ
เอาไปขายมาได้หน่อยนี่
อย่าเพิ่งไม่ขึ้นป่านนี้นะ
เนาะ ไม่ได้
ทีมงานชาวแตว
มาเพียมาเพียมันส่งแต่จำเลย
เออมาเพียก็สิเก็บแต่นี่นี่แหละ
อืม
มา
มาเพียมาเพีย
ไป
แล้วค่ะ
รถยังน่ะมันยังน่ะมันยังน่ะ ยัง โอ้
ยัง
เลย
ไป ขึ้นขึ้น ไปบ้านนี้ป้าลุงเลย ทำไมก็สำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็จะได้ขอจบคลิปก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆเด้อเนาะที่เข้ามา รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะป้าป้าพาลูกพาเต้าขึ้น ขึ้นขึ้น
ทางนั้นบ่
ไปเลย
ขึ้นไปเลย
ไป
ไปพูดสิบพันสิบพัน
ขึ้นขึ้นขึ้น
ลุงไอ้เก็บนั่นไว้เด้อ
ขึ้นกันเนี่ย
ป้าหน้ายืนนั่นให้อันน่ะพ่อลุงพิงค่ะ เออ
เอ๊บ โอ้ เอาแห้งเลย
ไปไป คนละสิบพันเด้อ
เอ้ยไปเลย
เก็บขึ้นกระดาษชั่วลูก น้ำตีนเจ้าน่ะไป อืม
มา
ให้กระดาษชั่วน่ะอยู่พื้นน่ะให้น้องไม้เก็บขึ้น
เออเดี๋ยวหน่อย
โอ้ย ป้ามาเลย โอเค เด้อ
เอ้ย
ไป มานี่เมื่อก่อนให้พี่น้องเลยเนาะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ทางเฮากาจะได้ขอจบคลิปไปก่อนขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงดลายเด้อที่เข้ามารับชมคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบเราก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีเด้อ